ครับผมก็สวัสดียามเย็นนะครับต้อนรับเข้าสู่สวนวิมานดินฟาร์มนะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะพาทุกคนมาอัปเดตสมาชิกใหม่นะครับ ของฟาร์มเรานะครับก็เป็นไก่แจ้นะครับแล้วก็มาอัปเดตไข่นกยูงนะครับอันนี้ก็เป็นแผ่นพื้นที่มานำเสนอกันก่อนนะครับนี่เป็นแผ่นพื้นที่ผมทำไว้เมื่อคลิปที่แล้วนะครับ ที่จะเอามาเป็นทางเดินนะครับแล้วก็ใส่หินนะครับนี่ ก็ถ้าฝนมันตกมันจะชื้นแฉะนะครับตรงนี้ นี่ครับ กล้วยแล้วก็โตแล้วครับ มีกล้วยเสือพานแล้วก็แปลงผักนะครับ บริเวณนี้ครับ แปลงผักแปลงสมุนไพรนะครับ ก็เริ่มงอกออกมาแล้วครับเนี่ยผักรุ่นใหม่ของเราครับผักชุดใหม่นะครับไม่ใช่รุ่นใหม่นะครับก็ปลูกเป็นชุดนะครับก็คือว่าถ้าเรากินหมดเราก็ปลูกใหม่ปลูกเพิ่มเติมไปเรื่อยๆนะครับพวกนั้นก็จะเป็นพวกพริกพวกมะเขือนะครับเดี๋ยวผมจะเดินระบบน้ำอีกทีนึงนะครับ ดูน้องวัวก่อนครับ นี่ กินอาหารนะครับกินฟางครับช่วงนี้ผมจะให้เขานอนบริเวณนี้ครับเนี่ยผมมีหลังคานะครับบริเวณตรงเนี้ย เพราะว่า ตอนกลางคืนน่ะตรงนู้นยุงมันเยอะมากนะครับผมจะ เผาแบบสมไฟให้เขาในนี่นะครับเพราะว่าสงสารเขาถ้าอยู่คอกนู้นมุ้งมันปิดไม่มิดชิดนะครับก็คือว่าถ้ามียุงเข้าไปแล้วเนี่ยยุงออกไม่ได้ยุงก็อยู่ในมุ้งนะครับมันก็กัดวัวนะครับแต่ควายเนี่ยเขานอนในน้ำนะครับควายคือ ตอนค่ำๆดึกๆเนี่ยเขาจะลงไปนอนในน้ำเลยแล้วก็เอาแต่จมูกเอาแต่หัวโผล่มานะครับยุงก็กัดเขาไม่ได้นะครับ ก็จะเป็นธรรมชาติของเขานะครับทุกๆฤดูกาลของหน้าฝนนะครับที่มียุงเยอะๆควายจะนอนน้ำนะครับที่นี่นะครับที่นี่คือมุ้งเนี่ยไม่สามารถกันยุงได้นะครับ <laughs> ก็ มันมันเหมือนกับว่าเป็นเป็นมุ้งขังยุงนะครับ มาครับเรามาอัปเดตไข่ของนกยูงกันครับก็ ตอนตอนนี้ได้สองฟองแล้วนะครับเฮ้ยแม่มันเข้าไปไข่หรือว่าไปกกไม่รู้ครับ นะครับ นะครับอ่าสองฟองครับไหนขอดูหน่อย นี่ครับเดี๋ยวผมจะเก็บเข้าตู้นะครับชุดนี้จะไม่ให้เขาฟักแล้วนะครับก็คือว่าช่วงนี้ฝนมันตก ช่วงนี้เป็นหน้าฝนนะครับผมกลัวไข่เขาจะชื้นเดี๋ยวผมจะเอาฟางนะครับตรงนู้นครับมีเพื่อนๆแนะนำนะครับมี เอฟ ซี คอมเมนต์มานะครับว่าให้ผมเอาฟางมาใส่ผมก็เอาใส่ตลอดนะครับแต่ว่าเขาจะเคลียร์ออกไปหมดเลยนะครับเห็นไหมครับ นี่ครับเดี๋ยวผมจะมาใส่ให้นะครับ นี่เอามาใส่ให้เขาไข่อยู่ตรงฟางนี่เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมก็จะเก็บเข้าตู้แล้วนะครับไม่แน่ก็คืนนี้ครับเก็บเข้าตู้ นี่ ขนหางเขายังไม่ถอดนะครับเนี่ยผมก็เอาพวกใบกล้วยนะครับเอาแหนแดงนะครับผสมอาหารนะครับให้เขากินนะครับ แหนแดงนี่ก็เป็นพืชที่มีโปรตีนสูงพอใช้ได้นะครับใช้ในการลดต้นทุนในการเรื่องของอาหารได้นะครับ ก็ผมก็ทำไว้หลายบ่อนะครับเดี๋ยวพาไปเดินไปดูสักหน่อยนะครับแหนแดงนะครับว่าผมเพาะไว้เยอะไหมนะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับ นี่ครับไข่ของนกยูงนะครับนี่ก็ฟอง ฟองจะใหญ่กว่าไข่ไก่นะครับแต่ไม่ถึงไข่ห่านนะครับประมาณนี้ครับ นี่ตัวนี้ ตัวผู้นะครับตัวเมียตัวนี้นะครับตัวเมียจะหางไม่ยาวนะครับที่นี่นะครับ ผมดูดูแล้วตัวเมียผมจะค่อนข้างที่จะตัวเล็กนะครับตัวเล็กตัวเล็กกว่า ที่ไปดูบ้านเพื่อนมา <laughs> ตัวใหญ่กว่านี้นะครับ นี่พอเวลามีกล้วยมีผลไม้ผมก็จะเอามาห้อยไว้อย่างเงี้ยเดี๋ยวเขาก็จิกกินจนหมดนะครับ ไปครับเดี๋ยวเราไปดูสมาชิกใหม่กันครับหรือว่าไปดูบ่อแหนแดงก่อนดีกว่านะครับเดี๋ยวพามาดู สมาชิกใหม่เสนอบริเวณนี้เรา มันเป็นทางเดินนะครับทางเดินที่ผมทำอันนี้ก็ใช้ตะแกรงลวดนะครับตะแกรงลวด เป็นลวดที่ผมใช้ ใช้ล้อมไก่นะครับใช้เป็นไวเมดนะครับมันก็จะไม่แตกนะครับเป็นปูนเก่านะครับเหลือเหลือนะครับปูนเก่าเหลือๆก็มาทำทางเดินตรงนี้ครับทางเดินเข้าบ้านนะครับ นี่ อันนี้เป็นสถานที่เพาะชำนะครับ เพาะชำก้าไม้ครับอันนี้จะเป็น เป็น หญ้าหวานอิสราเอลนะครับเราตัดท่อนพันธุ์ไว้แล้วก็แช่น้ำยาเร่งรากนะครับน้ำยาเร่งรากในที่นี้ก็จะเป็นพวกจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับแล้วก็ฮอร์โมนอะไรพวกนี้ครับแช่ไว้เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะปลูกนะครับอันนี้ก็เป็นพวกมะเขือพริกนะครับมะเขือเทศนะครับพวกนี้เป็นผักสลัดนะครับใกล้ออกแล้วครับผักสลัดที่ปลูกไว้ไอ้ที่เพาะไว้นะครับเนี่ยครับ ออกมาแล้ว นี่เริ่มแทงออกมาแล้วครับ ประมาณนี้ครับไปครับแดงครับตรงนี้เป็นปลาดุกนะครับที่เรามาปล่อยไว้สามร้อยตัวนะครับในเนี้ยครับ ถ้าใครดูคลิปก่อนหน้านี้นะครับผมว่าปลาดุกน้อยนะครับตัวเท่าน่าจะ น่าจะประมาณนิ้วก้อยนะครับตัวละหนึ่งบาทนะครับใหญ่กว่านิ้วก้อยหน่อยนึงนะครับเนี่ยยุบยุบยุบอยู่เนี่ยครับ โอ้เดี๋ยวหาอาหารให้มันก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวโรยอาหารให้ดูครับ ปลาดุกน้อยครับ สามร้อยตัวครับ ตัวละหนึ่งบาทนะครับ เดี๋ยวซูมให้ดูครับ นี่ อาจจะไม่ค่อยชัดนะครับ นี่ครับ ก็มันก็โตขึ้นบ้างนะครับเราก็ให้อาหารมัน วันละครั้งนะครับวันละครั้ง แต่แปลกนะเขาไม่กินแหนนะครับเนี่ยแหนผมแตกเต็มเลยครับ แป๊บๆหมดแป๊บๆหมดอาหารนะครับตะกะมากครับปลาดุกเนี่ย บ่อนี้นะครับก็มีทั้งปลาหมอปลาดุกนะครับแล้วก็ปลานิลนะครับอยู่ในเนี้ยปลาทับทิมนะครับปลาทับทิมหายไปหมดแล้วนะครับก็คือว่า เมื่อก่อนนะครับ มันมันเด่นมากนะมันเด่นชัดมากนะครับแล้วก็นกมากินนะครับมาทุกวันนะครับนกนะครับ ผมไม่ได้กันข้างบนไว้นะครับ แต่ตอนนี้มันมันมีพวกผักตบมีผักบุ้งนะครับแล้วก็แหนนะครับ นกมันก็จะไม่เห็นปลานะครับมันก็จะไม่ลงนะครับ หมดอีกแล้วนะครับโหเท่าไหร่ไม่พอนะครับอาหาร <laughs> กินเก่งมากนะปลาดุกบางทีพวกไข่นะครับเนี่ย ไข่ที่ฟักไม่ออกผมก็มาทุบๆให้เขานะครับ นี่ครับบ่อแหนของเราครับ นี่ครับ เป็นแหนแดงไมโครฟิล่านะครับ นี่ครับสามบ่อนะครับแล้วก็มีในนู่นอีกครับในนู่นอีก ก็เพียงพอต่อการให้เป็ดไก่นะครับ ผมก็เพาะไว้เยอะพอสมควรนะครับ นี่เป็นโซนของแหล่งอาหารนะครับแหล่งอาหารลดต้นทุนนะครับ เนี่ยครับ ในนี่ ดูครับตรงนู้นอีก นะครับ นี่แอบดูพี่ควายกันสักหน่อยครับ ตรงนี้โคกหนองนาน้อยผมรกมากนะครับเดี๋ยวจะตัดหญ้าอยู่นู่นครับ อยู่ตรงนี้นะครับทั้งหมดแปดตัวนะครับควาย กินฟางนะเอาฟางให้กินนะครับตอนเย็นเดี๋ยวเขาก็เข้าคอกนะครับคอกอยู่นู่นนะครับ เดี๋ยวถึงเวลาเขาเข้าคอกเองนะครับ ดูพี่ห่านเป็ดน้อยกันสักหน่อยนะครับนี่ครับเป็ดห่านนะครับอยู่บริเวณนี้ครับ เขาไม่สามารถที่จะออกมากินแหนผมได้นะครับเพราะว่ามีลวดนะครับอยู่ตรงนี้ครับ เราขังเราล้อมเขาไว้นะครับให้เขากินบริเวณเนี้ยครับเดี๋ยวผมก็ตักนะครับตักแล้วก็โยนโยนให้เขาไปนะครับ อยู่ข้างในเยอะนะครับเป็ดบาบารี่นะครับออกเยอะมากนะครับที่ ที่ฟักเองด้วยแล้วก็ที่ฟักตู้บ้างนะครับ แล้วก็มีเป็ดอี้เหลียงนะครับน่าจะเกินสิบตัวครับอี้เหลียง เด็กๆนะครับติดผู้ติดตามนะครับติดตามมาตลอดครับเต้าหวยเต้าหวยเต้านะครับ มันนี่ไม่ตามนะครับช่วงนี้ ไปครับเดี๋ยวเราพาไปดูสมาชิกใหม่ของเราครับไก่แจ้ครับฝั่งนู้นครับตอนนี้เขาก็ กินฟางยามเย็นนะครับ ถุงทองถุงเงินแม่ทองกวาวนะครับ นี่ครับอยู่ตรงนี้ครับอยู่ตรงคอกหมูเก่าเนี่ยครับ นี่ ไก่แจ้ครับเดี๋ยวมาดูตรงนี้ดีกว่า นี่เป็นคอกจิวหลิวเมสซี่เก่านะครับจิวหลิวเมสซี่จากไปแล้วนะครับ ก็มีทั้งแหนทั้งอาหารนะครับให้ นี่ครับ เมื่อวันก่อนนะครับที่ผมอัปเดตไปนี่ขนเขายังมอมแมมอยู่เลยนะครับอันนี้ก็ดีขึ้นแล้วนะครับแต่เขามันจะมีอีกตัวนึงครับของผมนะครับที่เป็นตัวผู้นะครับมันมันมันชอบรังแกไอ้พวกเนี้ยครับ เนี่ยอันนี้คือผู้สามเมียหนึ่งนะครับเดี๋ยวรอ รอเขาขยายพันธุ์นะครับก็มีตัวเมียแค่ตัวเดียวนะครับ เดี๋ยวมีตัวผู้ของผมอะมันจะเป็นไก่แจ้แบบนี้ที่เราขังไว้บนกรงนะครับ ผมก็ปล่อยลงมาแล้วอยู่ด้วยกันนะครับปกติมันอยู่คอกนู้นนะครับเนี่ยมันหนีมานะครับสี่ตัวเนี่ยมันหนีตัวนั้นมา เนี่ยครับตัวนี้เป็นไก่แจ้น่าจะเป็นไก่แจ้ น่าจะเป็นไก่แจ้แท้ๆนะครับ <laughs> ไม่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 น่าลูกผสมนะครับเนี่ยครับใครใครที่ดูแล้วนะครับรู้จากลักษณะของไก่แจ้ก็คอมเมนต์บอกผมได้นะครับว่าว่าโอเคไหมนะครับ นะครับ แต่ไอ้โต้งตัวนี้ก็ไม่รังแกนะครับอยู่ด้วยกันอยู่ ไอ้พวกนี้ก็กลัวๆกล้าๆนะครับ นะครับมีตัวเมียแค่ตัวเดียวนะครับนอกนั้นตัวผู้หมดเพื่อนผมเอามาให้นะครับ เอามาแลกนะครับเอามาแลกไก่ไข่ไปนะครับ เอามาแลกพวกเล็กฮอนกับไก่ดำนะครับ เนี่ยเดือยเขาก็ยาวนะครับน่าจะน่าจะโตโตแล้วครับแต่ว่าตัวเขาน่าจะแค่นี้นะครับ ก็รอดูต่อไปนะครับ ว่าเขาจะไข่ไหมนะครับ เดี๋ยวผมทำรังไข่ให้ แต่ตอนนี้ก็ไม่น่าไม่น่าจะไข่นะครับ เพราะว่าเขาเพิ่งย้ายที่มานะครับ ย้ายที่มาแล้วก็เพิ่ง เพิ่งคุ้นเคยกับสถานที่แห่งใหม่นะครับ ก็ดูดูกันต่อไปครับ ซูมให้ดูกัน ตัวเมียตัวเดียวครับ ตัวผู้ทั้งสามตัวครับ ต้องแย่งกันทับครับ มีน่าจะสองสีนะครับ ตัวตัวผู้สองตัวนี้น่าจะสีเดียวกัน ไอ้นี่อีกสีนึง แล้วก็ของผมอีกตัวนึงครับ มันเดี๋ยวผมจะลองจับมาใส่ให้ดูนะครับ ว่ามัน น่าจะคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวตอนนี้น่าจะจับไม่ได้ต้องจับตอนกลางคืนนะครับ คลิปหน้าเดี๋ยวเรา เราเอามาอยู่ด้วยกันนะครับ ว่ามันจะมันจะเข้ากันได้ไหมนะครับ แต่แต่ตอนแรกนะครับ เมื่อเมื่อวานเนี่ยครับ เมื่อวันก่อนนะครับ ที่ผมปล่อยปล่อยให้อยู่ด้วยกันไอไอตัวนั้นนะครับ มันตีพวกนี้ครับ ไอตัวเล็กตัวนั้นมันมันตีแม้กระทั่งพ่อเล็กฮอนนะครับ ตีตีรุ่นใหญ่นะครับ ตีข้ามรุ่นได้นะครับ นี่ครับ วันนี้ก็พามาอัปเดตนะครับ อัปเดตไข่นกยูงนะครับ ตอนนี้ได้สองฟองแล้วนะครับ เดี๋ยวชุดนี้ผมจะเก็บเข้าตู้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาอัปเดตให้ชมเรื่อยๆว่าได้กี่ฟองนะครับ มาอัปเดตแหนแดงนะครับเนี่ยครับไมโครฟิล่านะครับ เราก็เอามาให้ พวกไก่พวกเป็ดกินนะครับ อันนี้อันนี้คือให้สดๆนะครับ แล้วก็มีที่ให้แบบเป็นเวลาที่ให้อาหารนะผมผมผสมอาหารนะครับผสมอาหารไก่ไปด้วยนะครับ ครับก็ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้วิมานดินฟาร์มของเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ครับผม